ผู้กำกับนะคะเป็นผู้จัดด้วยค่ะ
ครับ อืม
ก็พูดถึงพี่ป๋อในบทของจ่าสันเนี่ยนะคะ
อืม
ว่าต้องใช่พี่ป๋อแน่ๆเลยคนอื่นเนี่ยไม่รู้ยังไง
อืม
แต่ว่าต้องเลือกไว้บทนี้ แล้วก็รวมทั้ง เอส เอ็ม เอส ที่ทักทายพี่ป๋อมานะคะในละครทองเนื้อเก้านี่ก็บอกชอบมากเหลือเกินนะคะ
ครับ
วันนี้เลยเชิญพี่ป๋อมาพูดคุยเลย
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ป๋อครับ
ค่ะ
ครับอื
สวัสดีครับ
เมื่อคืนเนี่ยพี่ป๋อทำวีรกรรมไว้เยอะมากเลยนะคะ
ม โอ้
อืม
เขา
ฮุกขวาแล้วแถมโยนของอีกอ่ะ
เขาบอกว่าวงสวิงนี่อย่างกับนักเทนนิสเลยทีเดียวนะ
อ่า
<laughs>
ก็ ก็จริงๆเป็นฉากที่น่ากลัวมากพอสมควรเพราะว่ายืนหันหลังอยู่
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็จะบอกนุ่นบอกว่าอย่าเข้ามานะ
อืม
อย่านะ
ถ้าถ้าด่ามากๆแล้วเข้ามาเยอะๆเนี่ยโดนนะ
อืม
ก็ก็
อืม
ก็แต่พงพัฒน์ครับพงพัฒน์เป็นคนสั่งว่าให้หันหลังตบถึงจะเท่ฮะ
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ครับผมครับผม
ฮะ ผมถามจริงๆเถอะ
อ๋อ
ผมดูด้วยตาเนี่ย เหมือนตบจริงเลย ตบจริงหรือเปล่าฮะ
ใกล้มากครับ
ใกล้ถือว่าใกล้มากนะฮะ
นุ่มนุ่นบอกว่าลมแบบว่าเป็นลมคือมองไม่เห็นแต่ว่าตั้งใจอย่างนี้ฮะคือ
เออ
ลำยองสมควรโดน
อืม
อืม
เลยบอกว่าต้องเต็มที่
อ่า
คือมันคนทำไม่ดี
อืม
บางทีก็อาจจะสมควรโดนอะไรบางอย่างแต่แน่นอนครับมันเป็นสิ่งผิดเราเราก็พยายามอธิบายว่าเฮ้ยเราไม่ควรทำแบบนั้น
อ่า
อืม อืม
ผมก็ไปขอโทษลำยองตอนตอนหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่ว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะคะที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยป๋อได้บทเรียนละเลือกเมียผิด
ครับครับ อืม
<laughs>
นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะบอกคนเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมมติสันเนี่ยเป็นคนดีมาตลอดเชื่อพ่อแม่มาตลอดบางทีเนี่ยในร่างกายของคนเรามันแตกเนื้อหนุ่มเนี่ยมัน
เออ
ฮะ
เป๋ไปได้
มีหลุด
เออ
เพราะฉะนั้นอย่าชิงสุกก่อนหาม
บ้าง
อ่า
อืม
นะครับและเวลาเลือกเนี่ยพยายามฟังคนอื่นด้วยอย่าเอาใจตัวเองเลือกอย่างเดียว
อืม
อืม
ดูสิ่งรอบข้างโดยพอเลือกผิดลำยองผิดชีวิตมันจะเป๋ไปทางอื่นเลยแ
อืม
อืม
ละสุดท้ายเนี่ยคนที่ได้รับผลกรรมไม่ใช่ตัวสันหรือแม่
ครับ
คือวันเฉลิม
อ่า
อืมฮะ ฮะ
ค่ะแล้วก็นุ่นเนี่ยนับวันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะในบทลำยองเนี่ย
ครับ คือพอเหล้าไงฮะ
อืม
อืม
พอเหล้าเป็นตัว สิ่งที่เรากำลังจะบอกนอกจากนี้คือเรื่องเหล้าก็คือว่าพอทานเหล้าพอกินเหล้าเสร็จทุกอย่างของชีวิตมันก็จะไปหมดเลย
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพนันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ชายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรชีวิตเหลวแหลกไปหมด
อืม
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 พุ่มกับนะบอก
คือผมมาดีอยู่คนเดียวในเรื่องนะฮะคือนุ่น
<laughs> มาเสียตอน
นุ่นนี่
มาเสียตอนตบนี่แหละกับโยนยาดอง
โหเออ โอ้โหยาดองนี่นะฮะทุกคนบอกว่าให้คะแนนอะไรนะฮะ
เออ เออ
มีให้คะแนนท่ากระโดดน้ำอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ของเออของของลำยองค่ะ
นี่จากโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะ
ครับผม
ผมถามนิดเดียวในฉบับปี ห้าหก นะครับเมื่อวานนี้ลำยองเจอเฮียกวงแล้วนะ
ค่ะ เออ
หลังจากนี้ไป คุณจ่าสันเนี่ยจะยังไงฮะในบทของ
อืม
คือ
ของคุณจ่าสันเนี่ย
คือความความยากก็คือว่าลำยองจะเอาลูกไปเพราะฉะนั้นเวลาวันเฉลิมจะอยู่ตรงไหนเนี่ยผมก็จะพยายามจะไปสอดส่องคือผมก็จะอยู่ตลอดแหละครับ
อืม ค่ะ
คือลำยองอาจจะอยู่กับกวงแต่ผมจะอยู่กับลูก
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยผมจะอยู่กับลูกผมพยายามจะไปยื้อลูกกลับมา
ค่ะ
ความพยายามของพ่อคนหนึ่งซึ่ง
อืมอืม
ซึ่งพยายามจะเอาลูกกลับมาอยู่กับตัวเองให้ได้
อืม
ครับ
มีคนบอกว่าพี่ป๋อเล่นบทนี้ดีมากเพราะว่าชีวิตจริงก็เป็นพ่อด้วยรักลูกมากพี่ภูมิอะไรอย่างนี้
ครับผม
อืม
อุ้มลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วตอนที่ถ่ายเรื่องนี้ตอนนั้นนี่
ยังยังอยู่ในท้องอยู่เลยฮะ
อ๋อน้องภูมิอยู่ในท้องอยู่
อืม
ใช่ครับก็
อืม
ค่ะ
ก็ก็แอบ เอาจากพี่ออฟมากกว่าพี่ออฟเนี่ยก็จะมีลูกใช่ไหมพี่ออฟก็จะมาเล่าความสัมพันธ์ของลูกแล้วเราคิดแทนว่าเออถ้าเราเป็นพ่อเนี่ยเออเราเข้าใจแล้วผมผมถึงขนาดโทรบอกพ่อเลยนะว่าผมรักพ่อมาก
อ่า ค่ะ ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากเราเราทำให้เรารู้เลยว่าพ่อแม่เนี่ยมีส่วนสำคัญต่อลูกมากจริง
อืม อืม
สอนอะไรก็ต้องสอนแต่สิ่งดีๆอย่างยายแลอย่างเงี้ยสอนแต่สิ่งไม่ดี
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าลูกก็เดินทางผิด
อืม
อืมเรื่องนี้
อืม
อืม
หลายคนเนี่ยเรียกว่าดูแล้วเนี่ยก็เข้าใจวัตถุประสงค์ของผู้จัดเลยทีเดียวนะคะว่าได้บทเรียนแล้วก็แทรกอะไรเอาไว้เยอะเลยค่อนข้างที่จะ present ออกมาชัดเจนมาก
ครับ
ชัดเจนมาก
นะคะอืม
อืม
ก็เสียงตอบรับดีมาก
ดีมากเรตติ้งดีมาก
จริงเหรอฮะ
จริงค่ะอ่า
จริงจริงเมื่อคืนนี้โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ด้วยนะฮะโอ้โห
อืม ค่ะ อ่ะมีอะไรจะฝากถึงคืนนี้บ้างคืนนี้จะเป็นยังไงต่อหลายคนเชียร์มากเลย
เรตติ้งเยี่ยมมาก
คือต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะว่าถ้าท่านดูสองตอนแรกก็สนุกแล้วเนี่ย ตามไปตอนที่สามเลยนะครับ
ค่ะ
เรตติ้งกำลังดีเลยกระแสก็กำลังดีเลยนะครับขยี้กันไปเรื่อยๆตามสไตล์พงษ์พัฒน์วชิรบรรจงอยู่แล้วนะครับไม่มีไม่มี drop เลยนะฮะเอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ติดตามชมให้ได้ยังมีเรื่องอีกเยอะแยะมีกวงแล้วยังมีเมืองเทพมีโอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะพี่ป๋อ
อืมครับ เอาละครับ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วฮะ
เสร็จแล้วคุณป๋อครับ
เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะพี่ป๋อที่เรียกว่าส่งข้อความมาทักทายกันนะคะ
ครับผม
เอางี้เดี๋ยวผมให้โอกาสเดี๋ยวพักแล้วก็ไปอ่าน เอส เอ็ม เอส นะ เดี๋ยวดูเรตติ้งตัวเองหน่อยนะครับ
ค่ะ
เราพักนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาครับสามีตีตราในตะลุยกองถ่ายครับ